เกิดเหตุวิ่งราวสร้อยทองขึ้นอีกครั้งภายในห้างสรรพสินค้าย่านบางบัวทอง ล่าสุดร้อยตำรวจเอกเอกโกวิทศรีนินทา รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางบัวทองรับแจ้งเหตุ คนร้ายเป็นชายวิ่งราวทองร้านห้างทองเยาวราช ภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาบางกรวยไทรน้อย ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพรเทพเพชรรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองที่เกิดเหตุพบนางสาวทองจันทร์พานุรักษ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พนักงานของร้านทองดังกล่าว ยืนรอให้การถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เล่าว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีขณะที่ตนและเพื่อนพนักงาน สี่ คน ให้บริการลูกค้าอยู่ภายในร้าน ได้มีคนร้ายทำทีเข้ามาเลือกดูสร้อยคอทองคำหนัก สอง บาท ตนจึงหยิบออกมาให้เลือกดูจำนวน สอง เส้น ก่อนที่ชายดังกล่าวจะคว้าสร้อยทองวิ่งหลบหนีออกไปจากร้าน โชคดีที่ขณะนั้นมีสิบตำรวจเอกนฤทธิ์รุ่งโรจน์อายุ ยี่สิบหก ปีผบ.หมู่สน.สำราญราชทำธุระอยู่บริเวณนั้นพอดี จึงช่วยกันจับตัวชายดังกล่าวเอาไว้ได้ พร้อมของกลางสร้อยคอทองคำหนัก สอง บาท สอง เส้น ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนชายที่ก่อเหตุคือนายชินพันธ์หรืออ้ำ พยัคฆเวโรจน์อายุ สามสิบเอ็ด ปี เรียนจบวิศวะไฟฟ้า ใช้รถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีบรอนซ์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับเข้ามาจอดที่ลานจอดรถก่อนเข้าไปก่อเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทอง สิบตำรวจเอกนฤทธิ์กล่าวว่าขณะเกิดเหตุตนมาทำธุระพอดี โดยกำลังรอซื้อข้าวอยู่ภายในห้างก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยของทางร้านทองดังขึ้น และคนร้ายได้วิ่งหนีออกมาจากร้านจึงแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมโดยมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือจนสามารถจับชายดังกล่าวเอาไว้ได้พันตำรวจเอกพรเทพกล่าวว่าจากการสอบปากคำนายชินพันธ์ให้การว่าที่ตัดสินใจก่อเหตุในครั้งนี้เพราะต้องการหาเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอลและไพ่บาคาร่าจำนวน สามหมื่น บาทและหนี้ที่ยืมเพื่อนสนิทมาอีก สามหมื่น บาทรวม หกหมื่น บาทซึ่งถึงกำหนดที่ต้องจ่ายคืนแต่ตนยังหาเงินไม่ได้จึงตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าว